เอาอย่างเนี่ยเห็นแต่ถ่ายแต่
เออ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มโอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่สุราษฎร์วันที่สอง
ยังไม่ได้ถ่ายเลยกินอ่ะ
นี่วันนี้
เห็นมันยกหลายรอบแล้วกินแล้ว
โจ๊กนะพามากินติ่มซำร้านที่แบบอร่อย ที่สุด เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่า อร่อยสมตามที่โจ๊กบอกหรือเปล่า แต่นี่ค่ะ เพื่อนคนที่สามมาถึงแล้วสมาชิก
สวยสุดในทีมบอกเลย
ยินดีต้อนรับสู่สุราษฎร์
แต่คือเอาเป็นไงคะคุณส้ม กับ
ครั้งแรกในชีวิตที่นั่งรถทัวร์10เท่าไหร่วะ12 ชั่วโมง12 ชั่วโมง12
ถึงไหม
13
แต่คือโอเคไหมสบายไหมสบายไหม
ก็ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียว
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อน
ให้นั่งอีกก็คือไม่นั่งแล้ว
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆแบบว่ามาไม่ทันรอบเครื่องบินก็ให้นั่งรถบัสเหลืองมา
โอเค
แล้วตอน
ของเขา
เป็นไฟบังคับที่เดินตามมา
คนที่นี่เขาจะเน้นกินเป็นแบบว่ามีเป็นแบบ breakfast ของเขาก็คือเป็นปาท่องโก๋แล้วว่าปาท่องโก๋ของเขาเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับชานะทุกคน
ใช่
มันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนแบบคนจีนสมัยก่อนที่เวลากินก็คือต้องกินเป็นแบบเป็นธรรมเนียมของเขาเนาะก็จะมีเป็นปาท่องโก๋แล้วก็มาเซตอันนี้ไม่ได้สั่งนะแต่เขาเอามาให้เลย
ไม่ทันถ่ายนะคะเฮอรี่
โอ้
วิธีการรีวิวต้องพูดประมาณนี้เพื่อนถ้าอยากจะรีวิว
โอ้ ตายแล้วเรารีวิวครั้งแรกคือแบบ ต้องขอโทษด้วยคือแบบ
เนี่ยเน้นหน้าตาเน้นสวยอย่างเดียวพูดไปก็
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูรูปติ่มซำกันนะคะ
ทำแผน มันยุทธศาสตร์การวางไว้แล้ว
และแล้วตอนนี้นะคะ ติ่มซำก็มาแล้ว โอ้โห อลังการงานสร้าง เวอร์วังมาก แต่อยากบอกว่า
มัวแต่มองของ
ไข่ลวกนี่ก็แบบว่าอร่อยเหมือน
<laughs> ว่ามันน่ากิน
หิวแหละ
กันนะ
หิวแหละ
เดี๋ยวกูถ่ายให้แฟนคลับ15คนดูก่อน
คืออยากบอกว่าน่าทานมาก
ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยพี่โจคะ